ก็วันนี้เราก็มาลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับกองหน้าของเราอังเดเชฟเชนโกทีนี้มูลค่า 140 ล้านล้านอังเดเชฟเชนโกคนเดียวล่อไปละ 80 ล้านล้านนะครับ <laughs> ในมูลค่าทีม 145 ล้านเชฟเชนโกล่อไป 80 ล้านล้านนะก็ถือว่าแบกจริงผมเจอทีไรเนี่ยปั่นป่วนตลอดนะครับนะก็สำหรับตัว CU นะ stat เนี่ยไม่มีอันไหนเป็นแบบ4เกิน 150แต่ว่า stat โดยรวมดู balance ดีมากๆแต่ว่ามันต้องเล่นจริงตัวนี้เล่นจริงแล้วโหดมากๆนะครับสำหรับอังเดเชฟเชนโกมี outside foot shot ด้วยนะครับถือว่าน่าจะเดือดเอามากๆนะครับกับการยิง trivela แบบใหม่แล้วก็ปีกซ้ายขวาประจำ AC Milan อยู่แล้วเนาะโรนัลดินโญ่กับทางด้านของริคาโดกากาสองคนนี้ยังค่อนข้างโดดเด่นโดยเฉพาะโรนัลดินโญ่มีความพิ้วที่ยังเหมือนแบบยังอยู่ Next Field 10 อยู่นะครับใน Next Field 11 เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่พิ้วมากๆถ้าเกิดเป็น patch ที่แล้วเนี่ยอาจจะยังแบบดูไม่ได้พิ้วเวอร์นะแต่ว่า patch นี้คือบอกเลยว่าโคตรพิ้วด้วยรูปร่าง 180 ด้วยนะครับราคา 2 คนนี้ก็ดินโญ่ 11 กาก้า 8 ล้านล้านกาก้านี่ผมว่าแพงไปหน่อยแต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่ยังเก่งมากๆอยู่นะครับนะแล้วก็กลางรุกของเราใช้เป็นลุดกุลิตตัวเช่านะตัว cap บวก 8 ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ายังไหวอยู่หรือเปล่าแต่ว่าผมมี plan ว่าจะเอาเอเซียงขึ้นไปเล่น CAM แล้วก็เอาโลคาเตลลี่เนี่ยมายืนตรงนี้นะครับอันนี้เป็นไอเดียเนาะแต่ว่าอันนี้เปิดด้วยเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนกองกลางของเรานะครับ CDM 2 ตัวเป็นเอเซียงกับแฟรงค์ไลกานะก็ 2 คนนี้ยัง meta อยู่นะเดี๋ยวมาลองดูว่าโหดแค่ไหนโดยเฉพาะที่ผมสนใจเลยคือ AI เกมรับเพราะว่า patch นี้หลายๆตัวที่ผมลองเล่นนะครับตัวที่มันไม่ได้เล่นเกมรับโหดจริงๆอ่ะ AI เกมรับมันดูแบบไม่ช่วยเล่นเท่าที่ควรแต่ว่าอย่างเอสเซียงกับไลกาเนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวที่ขึ้นชื่อว่าแบบเกมรับมันโหดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะ ยังแจ่มอยู่หรือเปล่าใน patch นี้นะเพราะว่าหลายๆตัวเลย AI เกมรับไม่ค่อย run เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะ แล้วก็คู่เซนเตอร์ปาโลมาดินีกับแพทริกเวลานี่ผมเล่นตัว UT มาเก่งมากเดี๋ยวมาลองดูตัว CDC นะว่าจะแบบเทียบเท่าตัว UT หรือเปล่าแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเก่งส่วนมาดินี patch นี้ดู drop ลงไปนิดนึงนะด้วยความเร็วของเขากับความคล่องตัวที่มัน nerf ทุกตำแหน่งมันก็เลยทำให้จุดเด่นจุดโชว์มาดินี่ drop ลงแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการปะทะด้วยรูปร่างที่สูงแค่186เซนในตำแหน่งกองหลังถือว่าไม่เยอะก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเบียดปะทะหรือเปล่าแต่ว่า AI ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับเรื่องดักบอลเข้าสกัดอะไรพวกนี้หลักๆก็จะเป็นห่วงเรื่องการเข้าปะทะของเขาเนี่ยแหละนะครับสองคนนี้ก็ราคา15กับ5นะกองหลัง20ล้าน นะครับแบ็กซ้ายขวาคาฟูเตโอนะครับวิ่ง140ทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นแบ็กเชิงเกมรุกกับเกมรับ คาฟูนี่เชิงเกมรับส่วน เตโอนี่เชิงเกมรุกก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ2คนนี้ก็มี Dying Tentacle คนหนึ่งก็มี Outside Foot Shot กับทางด้าน Early Cross นะครับก็ ราคาเตโอก็แพงนิดนึงเตโอแพทนี้น่าสนใจในเรื่องเขาเรียกอะไรความน่าสนใจในเรื่องของการเอามาเล่นกองหลังอะน้อยลงเนื่องด้วยแบบความเร็วมันไม่ค่อย impact แพทนี้นะกองหลังที่ดีเลยคือต้องแบบคุมง่ายเตโอเป็นหนึ่งในตัวที่คุมง่ายแต่ความเร็วไม่ได้เป็นปัจเจกแล้วผมว่าสัก130ก็โอเคแล้วไม่ต้อง145ไม่ได้ช่วยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการยืนตำแหน่งกับการอ่านทางบอลแล้วก็การเข้าปะทะตรงนี้ของกองหลังโคตรสำคัญนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเขาเนี่ยจะเป็นไงบ้างในการเล่นเอามาเล่นแบ็คเนาะ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นจารุจิดอนนารุมะปีไลฟ์นะครับก็เสียดายนะปีไลฟ์แพทนี้ไม่สามารถเปลี่ยนรูปได้แล้วก็จะเป็นแบบหน้ายืนตรงแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนแผนการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เน้นเป็นสมดุลนะครับแล้วก็เกมรับแนวกว้างเนี่ยไม่กว้างมากแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะส่วน full โบนัส full team ก็ได้เข้าประกบตัวเข้าปะทะบวก3นะแล้วก็ได้ฟีเจอร์มิลานดูโอนะก็จะเป็นของเชฟเชนโก้กับกาก้านะครับเพิ่ม speed ต้นกับปฏิกิริยาบวกอีกอย่างละ1นะครับส่วนโค้ชเลือกเป็นมาโครอสซี่นะก็จะเป็นทางด้านของเพิ่มความเร็วในการยิงอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วสูงสุดเนี่ยผมว่าไม่ได้สำคัญมากแต่ว่าก็โอเคใช้ได้นะครับนะก็ก่อนจะรับชมไฮไลท์การทำประตูฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะแล้วถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มๆก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go เชเชนโก้โชว์ฟรีคิกงามๆไปก่อน1ลูก ไอ้เหี้ยอยากชูนิ้วอ่ะอยาก acting ว่ะแต่ตอนนี้กล้องพัง เอาไปก่อน 1-0 ฟรีคิกจากเชฟเชนโก้ โชว์เชฟเชนโก้เลย นั่นแหละ <laughs> อันนี้แหละเชฟเชนโก้ จีไป จีไปจีไป นี่ไงเหี้ยพวก กองกลางตัดบอลกีกี้ โดนไปดิ ทีเวล่าตึงๆ เชเชนโก้ไป เร็วแรงทะลุนรกอยู่แล้วตัวนี้ โคตรจะผิวเชฟเชนโก้ เฮียเชฟเชนโก้ ผิวจัด หลอกว่าจะหลอกไปทางนี้แล้วก็ไปอีกทางนึง อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกองหลังแพทนี้ถ้าเกิดมันแบบ มันแทดแล้วมันขยับแก้ยากเว้ย เชฟเชนโก้มันโหดด้วยแหละ ดูดี โอ้โหแม่งร้ายจัด มันนวลเยอะเกิน ข้ามโบเนี่ย และเข้าไงไม่ใช่แค่ข้าม เข้าด้วยครับผม เชฟเชนโก้ ดีเหรอแผ่นนี้เมตาใช่ไหม เนี่ยแหละที่ผมตามหา บอลเข้าทาง ได้ไปเองเลย คุณหลอก เรียบร้อย หยุดไหวเหรอ เองจะหยุดพี่ไหวเหรอ หนีมาก่อน โอ้แน่นชิบหาย นี่ไงแน่นเหรอโลคาเตลลี่กูล่อเขาให้ ตัวฟรีคือไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อเหรอหรือไม่ต้องซื้อนอก ถ้าไม่ต้องซื้อนอกเก่งๆมันก็มีเยอะแยะ <laughs> อะไรวะน่ะ โอ้จ่ายน้ำหนักขาดชิบหายเลยวะ สวยเชฟเชงโก้เปิดไปก่อน 1-0 เยเคเรสนักเตะหักกับสโมสรไปแล้วยังไม่ปิดดิว จะทีเวล่าอย่างเดียวเลยแล้วแม่งไม่ติดสักทีนะไอ้เหี้ย โคตรโหดช็อตนี้ จ่ายผิดตัวแล้วเพื่อน เปิดเวลาโอเคแข็งแกร่งอยู่เว้ย เอ้ย ได้มาเพราะความแข็งแกร่งเวียร่าเลยลูกนี้ เจอหลาดหม่งไม่ลงได้ไง โอ้โห แม็กบอกกูช้ำเอียลูกหน้าได้กูไม่ได้ เวียร่า นี่มันต้องโลคาเตลี่ทีเวล่ากิดี้ดิ อุ้ย โอ้ยผิดท่าเยอะเกิน
There will be a minimum
บึ้ม
extra 2 minutes.
เรียบร้อย นี่ไงมันต้องงี้ กาก้าเอาให้ เตโอเกือบไม่ไหวกับโทมัสมุลเลอร์ สวยจัด บอลโลแล้วปั่น เนี่ยอย่างช็อตเมื่อกี้ก็โดนเสาแรกง่ายๆเลยผมไม่ได้ขยับโกนะเว้ย แค่เขาบอลโลแล้วก็ปั่นมันก็เข้าเลยเหรอ มันต้องอย่างนี้ ทีเวล่าแม่งเลย ถึงด้วย สวย อุ้ยลูกนี้ไม่ข้ามว่ะ จะได้ กดเบาหน่อยกะน้ำหนักไม่ถูก ไปเวลาโล่งๆ สวย ก่อนหมดเวลา บุกยากอยู่นะ เขาเล่นเกมรับดี เอ้า <laughs> กูเพิ่งชมไปเมื่อกี้ แม่งหลงได้ไงวะไอ้ภูมิ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Full AC Milan 140 ล้านทีมนี้นะ โอ้ต้องบอกว่ากองกลางก่อนหน้านี้นะเซตก่อนหน้านี้ไลกาดกับเอเซียงเนี่ย คือไม่ใช่ว่า2คนนี้ไม่เก่งนะแต่ว่าพอมันไม่มีความ auto ให้แล้วอะแม่งเล่นยากมากเลยเว้ย auto ในที่นี้อะหมายถึงว่าแบบ มันไม่ดักบอลให้มันไม่ไปสกรีนให้มันไม่ทำอะไรให้เลยอะในเรื่องของการเล่นเกมรับอะซึ่งเป็นกันค่อนข้างเยอะสำหรับกองกลาง patch นี้นะถือว่าเป็นเรื่องปกติก็ได้เป็นแบบ new normal อ่ะ ที่แบบกองกลางโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่นเกมรับให้เรานะครับเราต้องคุมเอง มันก็เลยแบบลำบากมากนะช่วงแรกๆแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโลคาเตลลี่กับวิเอล่า โอ้โหช่วยผมได้ค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะโลคาเตลลี่ถือว่าประทับใจได้มากๆนะประทับใจมากๆในเรื่องของการเล่นเกมรับ auto ให้ดักโดยเฉพาะเรื่องของการดักบอลกองกลางอ่ะมันจะต้องดักบอลเก่งๆหน่อยแต่ patch เนี้ยหาตัวจับได้ยากก็ผมเห็นมีโลคาเตลลี่กับวิเอล่านั่นแหละที่จะแบบดูช่วยผมได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็สำหรับ ถ้าเทียบกันเนาะโลคาเตลลี่กับเอเซียงมันยืนตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่เอเซียงไม่มีแล้วโลคาเตลลี่มีก็คือการดักบอลให้นี่แหละเอเซียงมันดูไม่ค่อยดักบอลให้ผม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แบบค่า stat หลายๆอย่างเนี้ยค่าเข้าสกัดเนี่ยมันคือค่า intercept หรือค่าดักบอลเนาะมันก็เยอะกว่าโลคาเตลลี่ตั้งเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ นะครับตัวมันไม่ค่อยขยับให้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมี Diving to Tackle หรือเปล่าแต่ว่าพอไปมองถึงแบบทางด้านของ วิเอล่าเนี่ยก็ไม่มี Diving to Tackle ก็ดักบอลให้มากกว่าไลกาดนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบแปลกๆนะครับผมว่าเนี่ยเรื่องการ patch นี้นะกองกลางคืออีกหนึ่งตัวที่แบบเราจะต้องหาให้ได้ว่าตัวไหนมันดักบอลให้เราบ้างนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องหา เป็นแบบแรกๆใน meta นี้เนาะกองกลางมันต้องช่วยเล่นถ้าไม่ช่วยเล่นนะต่อให้แบบว่าจะยิงไกลดีแค่ไหนก็ลำบากนะครับขออย่างน้อยๆมีสักหนึ่งคนในกองกลาง2คนแล้วมีอย่างน้อยหนึ่งคนอย่างฟูอาร์เซนอลที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทางด้านของ ดีแคนไรซ์ใช่ไหมหรือว่าวีเอล่าถ้าเอามาเล่นนะครับหรือว่าได้อย่างของลิเวอร์พูลที่เล่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเทนอาโนพวกนี้จะดักบอลให้นะครับ ก็อันนี้ก็แบบดูช่วยได้ค่อนข้างเยอะทีนี้มาทีละคนกันบ้างเชฟเชนโก้แม่งเก่งจริงจัง นะครับเก่งจริงจังเลยคือหลักๆเนี่ยผมไม่ค่อยเอามันยิงปั่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันโกงมากโกงจนแบบเล่นกับเพื่อนๆไม่สนุกนะครับผมจะแบบนานๆใช้ทีส่วนใหญ่ผมจะไปบ้าทีเวล่าเว้ย จะไปบ้ากดทีเวล่าซึ่งมันกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะเวลาไปเล่นจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นพอเซิร์ฟหน่วงมันกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วคือเก่งมากนะครับวิ่ง cut line ดีมากนะถึงแม้ว่าจะไม่มีแบบว่า line breaker นะวิ่งตัดลายดีจริงๆนะครับเรื่องของการยิงการจบสกอร์นะถือว่า perfect เล่นร่วมกับเพื่อนก็ค่อนข้างดีนะความแข็งแกร่งก็มีลูกดื้อลูกอะไรเงี้ยมาเยอะแล้วก็เรื่องของความเร็วความคล่องตัวดูโดดเด่นมากกว่ากองหน้าเบอร์9ใน patch เนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าโหดมาก meta เลยนะครับ meta มากๆนะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาโรนัลโญ่กับกาก้าก็กาก้าทีเวล่าโหดอยู่นะถ้ากดติดทีเวล่าโหดมากนะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะแล้วก็สร้างสรรค์เกมดีลูกเบียดลูกดื้อมีความเร็วอาจจะไม่จัดจ้านเท่าแต่ก่อนนะแต่ว่าสิ่งที่ยังอยู่คือลูกดื้อของกาก้ามันยังพอมีให้เห็นก็มีจังหวะปั๊มบอลหรือว่าจังหวะแบบชิงเหลี่ยมชนะกองหลังได้ค่อนข้างบ่อยส่วนโรนัลโญ่นี่คือผิวเอามาผิวล้วนๆเลยครับ skill move ติดง่ายนะ Elastico ดีแต่ว่าเสียดายจบสกอร์ในกรอบยังเหมือนเดิมอาจจะแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่ถ้าอยากให้คมๆเลยต้องนอกกรอบหรืออาจจะต้องใส่โค้ชช่วยนิดนึงนะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับเพราะว่าผมเนี่ย Elastico หักมาแล้วปั่นติดมือผู้รักษาประตูค่อนข้างบ่อยอาจจะต้องแบบเลือกเป็น low dive มั้ง เพราะว่า Elastico ตัดปั่นมันแบบยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าเป็นในกรอบนะแต่ว่าถ้าเป็นนอกกรอบนี่คือทีเด็ดของเขา นะครับส่วนมิเคลเอสเซียง ขอพูดคู่กับลุดกุลิตแล้วกัน นะครับก็2คนนี้เอามาเล่น CAM เนาะก็เอากุลิตก่อนแล้วกันกุลิตเนี่ยคือยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะยังเล่นได้อยู่แต่ว่าราคานะตอนนี้3ล้านล้านส่วนตัวผมมองว่าแพงไปมากๆเลยกับ นักเตะ พลัง120มันราคา3ล้านล้านคือมันไม่ใช่แล้วนะ บนนักเตะมันแบบเกือบ6ปีอ่ะเกมเปิดมา6-7 ปีอ่ะเกมเปิดมา6ปีเอ้7ปีนะปีนี้แม่งยัง3ล้านล้านกว่ามันควรจะราคาลงแล้วเว้ย ควรจะไปใช้ปีอื่นๆกันแล้วถามว่ายังเล่นได้ไหมยังเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งเวอร์วังนะถ้าเกิดไปเทียบกับตัวที่ใหม่กว่านี้อะไรเงี้ยยังเป็นรองค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้ครับในแพทนี้นะครับแต่ว่าไม่ควร3ล้านล้านพูดตรงๆนะครับอันนี้ถ้าเกิดทีมงานดูอยู่ก็รบกวนพิจารณานิดนึงนะเรื่องการ์ดแบบนักเตะเก่าๆบวก8อะไรเงี้ย มันควรจะหาได้ง่ายมากกว่านี้ไม่ใช่ไปเสียตังค์หลายร้อยแล้วแบบ ก็เปิดไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆผมว่ามันควรหาง่ายแล้วก็ไปขายพวกการ์ดปีใหม่ๆดีกว่าปีเก่าๆก็ทำให้มาแบบหาง่ายๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะตลาดจะได้ flow นะครับส่วนเอเชียผมเอาไปเล่น2ที่ CAM กับ CDM เนาะก็สำหรับ CDM มันเล่นเกมรับดีนะครับโดยที่เราเนี่ยจะต้องคุมเองเช่นวิ่งไปไล่ปะทะเบียดอะไรเงี้ยดีมากนะครับแต่ว่าพอมันเป็นตำแหน่งกลางรับเนี่ยมันจะต้องช่วยเราดักบอลนิดนึงซึ่งเอเซียงมันไม่ค่อยดักบอลให้เราสักเท่าไหร่อันนี้เป็นข้อเสียที่สำหรับมองส่วนตัวผมนะถ้าเกิดเราแบบสวิตช์กองหลังสวิตช์กองกลางไม่เก่งหรือว่าแบบคุมใช้ตัว second place อะหัวเขียวอะไม่เก่งเท่าไหร่อะมันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่ว่าพอเอามาเล่น CAM ผมว่าแม่งตอบโจทย์คือหนึ่งความเร็วความคล่องอะมันผ่านอยู่แล้วนะครับเรื่องของการยิงเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้วการส่งบอลก็ดีแต่ว่า กลายเป็นว่าพอมันยืน CAM อ่ะมันกลายเป็น CAM ที่เล่นเกมรับดี มันก็เลยดูโกงนะครับดูโกงในตำแหน่งของ CAM แต่ว่า CDM อ่ะผมว่าไม่ค่อยโกงเพราะว่าพอมันยืน CAM เงี้ยเวลาเราเล่นคุมเนี่ยส่วนใหญ่เราผมแนะนำว่าเราไม่ควรจะคุมกองกลางหรือกองหลังเนี่ยไปไล่บอลเราควรจะเอาตัวแดนบนอ่ะไปวิ่งไล่บอลทีเนี้ยและตัวแดนบนของเราค่าเกมรับ136เงี้ยมันก็แย่งบอลดีแย่เลยดิถูกไหมมันก็เลยแบบดูค่อนข้างเก่งค่อนข้างโกงนะส่วนตัวผมว่าก็ชอบในตำแหน่งนี้มากกว่า CDM นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอามายืนผมว่ายืนคู่โลคาเตลลี่กับเวียร่าอย่างเงี้ยยืนได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนคู่กลางเวียร่ากับ โลคาเตลลี่ก็บอกเลยว่าเก่งมากนะครับโดยเฉพาะเกมรับดีทั้งคู่แต่ว่าอย่างเวียร่าผมว่าจะครบเครื่องกว่าหน่อยนะครับเพราะมีความเร็วพาบอลไปได้แล้วก็เลี้ยงบอลพิ้วด้วยนะสูง192อย่างเงี้ยคือพิ้วมากนะครับพิ้วน้อยกว่าอองลีนิดเดียวถ้าพูดกันตามตรงนะครับแล้วก็เรื่องการยิงไกลเนี่ยยิงได้ในกรอบก็ได้ลุ้นนะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีแล้วก็เอาไปเล่นกองหลังผมมองว่าก็เล่นได้แต่ว่า ในนะตอนนี้ผมชอบกองกลางมากกว่าเพราะว่ากองหลัง ของเรามันอาจจะไม่ตึงมากก็คือทางด้านของแฟรงค์ไลกาด แฟรงค์ไลกาดเล่นเกมรับมันไม่ค่อยเล่นให้เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มี Dive into tackle แล้วก็เรื่องของ speed ต้นมันน้อยแล้วก็ movement มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ก็เลยเอามาเล่นกองหลังเล่นกองหลังผมว่าก็ใช้ได้แต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่อง ไอ้นี่ speed ต้นอยู่เหมือนกันนะครับไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่อาจจะดูเป็นตัวที่เงียบสุดแล้วกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงทางด้านของไลกาดูเงียบสุดแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็นปี HG อาจจะดูดีมากกว่านี้เพราะว่าปี RTN ก็เป็นตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วที่มันมีความหนืด ขยับตัวไม่ค่อยผิวถ้าเป็นตัว HG เนี่ยผมว่ามันจะลื่นและเล่นง่ายกว่านี้นะแต่ว่า HG มัน5ล้านล้านตัวนี้มัน2ล้านล้านก็เข้าใจได้อยู่แต่ว่า HG ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะตั้งแต่ patch ที่แล้วด้วยความลื่นที่ช่วยให้ไลกามันเล่นง่ายขึ้นนะครับ patch นี้ก็ patch นี้ปีนี้เอามาเล่นกองหลังก็พอใช้ได้ นะครับไม่ได้แย่มากส่วนปาโลมาดินี่แรกๆมีปัญหานิดนึงเรื่องของการปะทะอะไรของเขาแต่ว่าพอปรับตัวได้แล้วเก่งมากยังเป็น กองหลังระดับ top อยู่นะครับใน patch ที่แม่ง nerf กองหลังชิปหายในเรื่องของการเข้าปะทะนะครับก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่เก่งเก่งเก่งมากนะครับเตโอ บ่อยอยู่นะ บ่อยอยู่ นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบคุมมันอะเก่งอยู่ครับนะเก่งอยู่แค่ติดปัญหายืนตำแหน่งไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ patch ที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องยืนตำแหน่ง patch นี้ก็มีนะยืนตำแหน่ง ยืนแบบยืนไม่ค่อยถูกอ่ะชอบจะยืนแบบหุบเข้ามาข้างในหรือว่าประกบตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะส่วนตัวผมมองว่าก็เอามาเล่นได้ซื้อความเร็วเขาซื้อความเร็วกับรูปร่างส่วนเรื่องของการเติมเกมนี่คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่า patch นี้มัน nerf เรื่องของการเปิดบอลซึ่งพอ nerf ขนาดเนี้ยเตโอมันก็ไม่ได้เป็นตัวเปิด top อยู่แล้วเนาะก็เลยดูไปให้ธรรมดานะครับถ้าเติมมาผมว่า patch นี้นะแบ็คเติมเป็นแบ็ค invert ดีกว่าวะให้เติมมาทิเวล่าอะไรเงี้ย พวกแบบแบ็ค top นะอย่างแบบชาวคันเซโลซัมโบต้าคาฟูหรือว่าเดมาโกโรเบอร์สันอะไรพวกนี้ที่มันยิงไกลได้อะ หุบมาทิเวล่าใส่ดีกว่าหรือว่าเต็มข้อน่าจะ work กว่าเนาะส่วนคาฟูก็ผมว่าใช้ได้แต่ว่ามีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดคู่แข่งเปิดดีจัดๆเงี้ยเปิดแบบเปิดแล้วเราจะต้องไปดวลกับคู่แข่ง เป็นกองหน้าหรือว่าเป็นปีกเขาอะไรเงี้ยคาฟูดูกระโดดไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะดูกระโดดไม่ค่อยขึ้น นะค่ากระโดดก็ไม่ได้น้อยนะแต่ว่าไปกระโดดจริงเนี่ยกระโดดแบบ take แข่งกับเขาไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ นะก็ถือว่า อาจจะไม่เสียหายมากแล้วกันเพราะว่า patch นี้เรื่องการเปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นการเปิดมงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดการเปิดแบบเปิดแล้ว volley ปาดเข้าฮอตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ จะไม่ค่อยมีปัญหากับคาฟูสักเท่าไหร่นะเพราะว่าก็ตัดบอลจากการโดนปาดได้ค่อนข้างดีดีกว่าเตโอนะครับพูดถึงภาพรวมมวลรวมเกมรับนะ คาฟูดูดีกว่าแล้วก็การยิงไกลก็ดูได้ลุ้นนะมีจังหวะเติมไปทิวล่าอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากให้แบบ ตึงๆก็ first touch ก็ไม่ต้องใส่นะเปลี่ยนเป็นยิงไกลอะไรอย่างนี้นะอาจจะ work ก็ได้นะครับส่วนดอนนารุมะใช้ได้นะครับในแบบโกลด FP อะไรเงี้ยเพราะว่า patch นี้ก็พูดตามตรงว่าโกกิน FP อ่ะแม่งเห็นผลกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับผมรู้สึกว่าโกที่มี FP อ่ะดูเก่งกว่า ตัวโกไม่มี FP แบบรู้สึกได้ในหลายๆช็อตที่แบบมันควรจะโดนถ้าเกิดเป็นโกไม่มี FP อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโกแบบไม่มี FP อย่างเงี้ยช็อตไหนแม่งปกติ patch ที่แล้วเราเซฟได้ patch นี้ก็อาจจะโดนโดยเฉพาะเรื่องของการลูกยิงไกลนะโดนง่ายแล้วก็แบบลูกแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยมักจะยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีหรือว่าลูกปิดเสาแรกพวกเนี้ยพวกโก FP น้อยๆ reflex มันจะไม่ค่อยทัน นะครับจะโดนยิงเสาแรกค่อนข้างง่ายนะอันนี้ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับใครยังใช้โก FP น้อยๆอยู่ควรระวังเสาแรกเรารู้ว่าเขาจะยิงเสาแรกแล้วเราแบบโอเคมันยิงเสาแรก patch ที่แล้วไม่ต้องขยับโกปล่อยทิ้งเลยโกเราเซฟให้แต่ว่า patch เนี้ยต้องขยับไปกันเสาแรกถ้าเกิดเขายิงดีมากๆนะ หรือไม่ต้องยิงดีมากก็ได้แบบมันเข้าเหลี่ยมบอลโค้งหน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเข้าสูงกว่า patch ที่แล้วค่อนข้างเยอะสำหรับโกลดพีนะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องขยับช่วยนะครับถ้าเกิดเห็นว่าเขาจะยิงเสาแรกหรือเสาสองเนี่ยต้องควรขยับไว้ก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสบายหน่อยก็ใช้โกกิน FP นะครับขอให้แบบ stat สัก110ขึ้นแล้วกันนะเนี่ยตัวเนี้ยพอมาอยู่ในทีม120ได้ก็ยิ่งดีนะแต่ว่าแบบอาจจะไม่ต้องทุ่มทุนขนาดนั้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนแผนนี้หลักๆเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายมีตัวเชื่อมตลอดไม่ได้เน้นเรื่องของการเปิด คัดเท่าไหร่นะเพราะว่ากองกลางตัวรุกของเราเนี่ย ตั้งแต่เป็นกุลิตแล้วผมรู้สึกว่าสอดเข้าไปในกรอบไม่ได้แบบทันใจเท่าแผนอื่นถ้าเกิดแผนอื่นอะตรง DS1 อะ เอาออกแล้วเขาจะใช้แค่ SC1 ถ้าเป็นแผนอื่นเขาใช้แค่ SC1 ตัวแคมมันจะสอดมายิงได้ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเนี้ยอาจจะแบบสอดมายิงไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ถือว่าเป็นแบบเน้น balance แล้วกันนะครับเชื่อมกันได้หลายจุดมีทุกคนมีส่วนร่วมผมว่ายังเป็นทีมที่ ผมแนะนำว่าดีที่สุดแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เชฟเชนโก้มันเก่งมากจริงๆนะครับหาคนเก่งแบบเท่าเชฟเชนโก้นะแพทนี้เท่าที่ผมลองนะไม่มีเลยเชฟเชนโก้มันดูแบบเก่งกระโดดเล่นง่ายเข้ามือมากๆเข้ามือแบบมันดูเล่นง่ายไม่ต้องแบบเฉพาะทางอย่างเลวานก็อาจจะต้องเฉพาะทางแทงให้ถูก timing รอยิงหรือว่าเล่นเป็นจังหวะจังหวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเชฟเชนโก้ไม่ต้องอยากเล่นยังไงก็เล่นนะครับนะเล่นได้หมด ก็ฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。